ถ้าจะพูดกันจริงๆหลายๆท่านก็คุ้นเคยกัน เพราะนั้นในวันนี้ก็ขอพูดกันแบบ ญาติพี่น้อง แล้วก็เห็นด้านหลังก็จะมี ลูกๆทางนักศึกษาด้วย ก็จะพูดถึง ฝ่าย ที่อยู่ข้างหลังด้วย จริงๆพอ อาตมาได้รับหนังสือให้นิมนต์ มาพูดมากล่าว เพื่อความเป็นสิริมงคลในวันนี้ก็ คิดถึง <coughs> หน้าคนนี่ต้องคิดถึงหน้าอาจารย์ผ่องก่อน <laughs> เพราะว่าอาจารย์ผ่องเนี่ย คุ้นเคยกับวัดอาตมาเป็นอย่างดี เมื่อ10 กว่าปี ที่แล้วก็ไปทำกิจกรรมร่วมกันอยู่ที่นั่น แล้วก็เป็นการพบกัน ในสถานที่ที่มีจริยศิลป์ มากๆด้วย คือที่สิมวัดชัยศรีซึ่งมีภาพจิตรกรรมหรือมีรูปแต้ม ซึ่งอาตมาจะขอพูด ในรายละเอียดต่อไปว่าที่นั่นมันเป็นที่เรามีเราพบอะไร เพราะว่าถ้าจะพูดจริงๆอาตมาก็จะพูดถึงประสบการณ์พูดถึงสิ่งที่ได้พบเห็น แล้วถ้าถึงหน้าคนต่อไปก็ต้องเป็นอาจารย์สมภพนี่แหละเพราะว่าอาจารย์สมภพเนี่ย ใจดีคือ ช่วยวาดภาพ ให้อาตมาหนึ่งภาพ แต่ที่อาตมาจำได้ก็เพราะว่าวันนั้นอาตมาติดอบรมอยู่ถึง 5 โมงเย็น แต่ ภาพของอาจารย์ที่สวยคือการรออาตมาถึง 5 โมงเย็น ที่อาตมากลับมาจาก อบรมแล้วรอที่จะวาดสเก็ตภาพอาตมา คือถ้ามองมุมอาตมาเนี่ยภาพอาจารย์สมภพจะสวยงามตรงที่อาจารย์สมภพเนี่ย อาตมาไปพูดทุกที่ ไม่ได้พูดว่าสวยยังไงเพราะอาตมาไม่ได้เป็นคนรู้เรื่องศิลปะนักแต่ว่าความงามที่อาตมาพูดทุกครั้งก็นี่แหละอาจารย์สมภพเนี่ย รออาตมาตอนเช้าไปพบอาตมาที่กุฏิ ตอนนั้นคือมันมีโครงการสารศิลป์ถิ่นอีสานแล้วก็บอกผมจะขอวาดรูปพระอาจารย์ ก็บอกว่าถ้าจะวาดเนี่ย พระอาจารย์ติดอบรมนะตอนเช้าถึง4 หรือ 5 โมงไม่รู้มันเลิกเท่าไหร่ล่ะ ว่าเป็นงานคณะสงฆ์ก็กลับมาประมาณ 5 โมงเย็น แล้วยังรอที่จะสเก็ตภาพอาตมา อาตมาก็คิดว่า คือ ความมีน้ำใจ ที่จะวาดตรงนี้แล้วก็บังเอิญว่าภาพนี้เนี่ย บังเอิญอาตมาอยากถือหนังสือมาด้วย มันเป็นภาพที่ไปลงในหนังสือ ในงานรับสัญญาบัตรพระยศมาและเป็นที่เกิดของเรื่องสินไซที่เป็นเสาไฟฟ้าจนมาถึงทุกวันนี้เพราะหนังสือเล่มนั้น มันทำให้เกิดเรื่องสินไซขึ้นเพราะข้างในเนี่ยมันมีเรื่องสินไซเป็นสินไซครั้งแรกๆที่ทำให้คนรู้จักเรื่องนี้ ถ้าพูดถึงก็เลยมีความรู้สึก ถึงความงามในน้ำใจของอาจารย์สมภพที่ช่วยวาดภาพในหนังสืออาจารย์ทรงวิทย์คงจะมีพอดีอาตมาว่าจะถือมาก็กลัวหายมันมีอยู่เล่มเดียวนะ มันเป็นของขลังไปแล้ว หนังสือเล่มนั้นมันเป็นเกือบเป็นของขลังไปแล้ว แต่ถ้าจะมอง ที่พูดถึงคนทีนี้ถ้าพูดถึงกิจกรรมนี่จริงๆกลุ่มจิตรกรไทยเนี่ย ที่อาตมารู้จัก ก็เพราะรู้จักเมื่อไปทำกิจกรรมที่วัดชัยศรีเมื่อประมาณปี 2548 ได้จำไม่ผิด ในครั้งนั้นก็ไปทำกิจกรรมและที่ดีใจมากวันนี้พอคุยกับอาจารย์สมภพ ตอนแรกที่อาตมาเห็นโครงการที่อาจารย์ผ่องจะ สอนเด็กในเรื่องสีฝุ่นกับ ดินสอพองกับกาวมะขามเนี่ย อาตมาคิดตอนแรกเลยว่าทำไมไม่มาทำที่วัดชัยศรีนะ ไม่มาลงพื้นที่ที่วัดชัยศรีเพราะว่าอาจารย์ผ่องเคยไปทำเรื่องนี้ที่วัดชัยศรีบ่อยมาก บ่อยจนอาตมานี่เข้าใจเรื่อง การเตรียมพื้นเพื่อจะใช้วาดภาพด้วยกาวดินสอพองกับ เปลือกมะขาม จนอาตมานี่เป็นพระยังเข้าใจเพราะอาจารย์ไปเขาก็จะคุยว่าเนี่ยพระอาจารย์เนี่ยดั้งเดิมเขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อาตมาก็ แล้วก็หลายๆครั้งเข้าเราก็จำได้ว่าอันนี้พอดีมาอ่านตรงกิจกรรมภาคเช้าก็เอ๊ะ น่าจะมาทำกิจกรรมที่วัดชัยศรีพอเจอหน้าอาจารย์สมภพยังไม่ได้คุยเรื่องนี้อาจารย์สมภพพูดสวนขึ้นมาเลยว่าตอนแรกพระอาจารย์ผมว่าจะไป ร่วมกับวัดชัยศรีทำกิจกรรมอยู่ตรงนั้นแหละภาคเช้า คือมันเป็นอะไรที่เราคิดอาจจะมีความคิดที่ตรงกัน ในเรื่องนี้ เพราะว่าการลงในพื้นที่เวลาเด็กลงในพื้นที่เนี่ยมันจะมีอะไรเยอะ เยอะกว่านั้นมันมีเรื่องราวมีอะไรเยอะอันนี้ <coughs> ก็พูดถึงว่าอาตมาก็ได้รู้จักกลุ่มจิตรกรไทยในครั้งนั้นแล้วต่อมารู้สึกว่าปีสองปีต่อมาเราจะมาทำ นิทรรศการเรื่อง งอกเงยด้วยธรรมงดงามด้วยศิลป์ ก็ที่นี่แหละ อาตมาก็ได้มา สัมโมทนียกถาให้ แล้วต่อมาเมื่อปีสองปีเนาะที่แล้วก็มาทำเรื่อง ใจกลาง ใจกลางป่ากับป่ากลางใจ อีกครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้รู้สึกว่าจะเป็นครั้งที่สี่ ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย อาตมาคิดว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดีโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ย มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆโดยเฉพาะครั้งนี้เนี่ยจริยศิลป์วิศิษฏ์ แต่ศิลปินเนี่ย จริงๆแล้วเรื่องนี้เนี่ย อาตมาว่ามันเป็นเรื่องที่น่าสนใจ โดยเฉพาะวัตถุประสงค์ก็คือ ต้องการที่จะ แสดงภาพต่างๆแสดงถึงพระปรีชาสามารถแล้วก็ การทำนุ บำรุงดูแลขององค์สมเด็จพระเทพด้วยซึ่งอาตมาภาพก็ได้มีโอกาสเข้ารับรางวัลจากองค์สมเด็จพระเทพสองครั้งที่ได้เข้ารับรางวัลแล้วก็เป็นรางวัลเรื่องวัฒนธรรมโดยตรง ก็คือเป็น มรดก เป็นผู้อนุรักษ์มรดก ด้านพระพุทธศาสนามรดกไทยด้านพระพุทธศาสนา แล้วก็มา อีกครั้งหนึ่งก็ได้รับเข็มพระราชทานในฐานะผู้ อนุรักษ์มรดกไทยดีเด่นเนื่องในวันอนุรักษ์มรดกไทยคือได้ในฐานะที่เป็นพระ ในรางวัลของพระหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นของกรมศิลปากรอีกหนึ่งครั้ง ก็เป็นสองครั้งรู้สึกว่าจะเป็นสองครั้ง อันนี้คือเป็นสิ่งที่อาตมาภาพได้สัมผัสถึงความ ที่พระองค์ทรง มีความห่วงใย มีความปรารถนาที่จะทำนุบำรุงดูแลเรื่องศิลปะวัฒนธรรมเพราะวัดชัยศรีจริงๆก็อยู่ห่างไกล แล้วก็ความประทับใจส่วนตัวก็ครั้งหนึ่งอาตมาภาพได้รับเชิญให้ไปแสดงนิทรรศการ อยู่ที่กรุงเทพ แล้วพระองค์ท่านก็เสด็จมาที่ซุ้มนิทรรศการ ของวัดชัยศรีซึ่งเราแสดงเรื่องสินใส ตอนนั้นอาตมาเอาเด็กไป เป็นประจำซุ้มมีอาจารย์วิทยาไปช่วยแนะนำ พระองค์ก็ทรงตรัส เด็กก็ มาคุยอาตมาฟังว่าพระองค์ตรัสถามว่าสินไซคืออะไร พระองค์ทรงตรัสถามว่าในซุ้มเราเนี่ยคือมีเรื่องสินไซแล้วก็วัดชัยศรี พระองค์ก็ทรงตรัสถามว่าสินไซนี้คืออะไร ก็พระองค์ทรงสนพระทัย แล้วก็สำหรับคนในชุมชนของอาตมาเนี่ย อาตมาเคยได้ยินท่านเล่าเรื่อง สมเด็จพระเทพก็คือคุณยายประสงค์เหลาหาที่อาจารย์สมภพช่วยวาดภาพดินเมื่ออาตมาเห็นเมื่อตะกี้เนี่ยท่านเป็นคุณยายเป็นญาติของอาตมาแหละเป็นหมอลำ ท่านเคยได้รับโล่ เกี่ยวกับหมอลำจากสมเด็จพระเทพมาก่อน ท่านก็อายุ90แล้วก็เสียชีวิตเมื่อ 2-3 ปีแต่ที่อาตมาได้เคยสัมผัสและพูดคุยกับคุณยายเนี่ย คุณยายแกจะพูดถึงพระเทพเนี่ยตลอดเวลา แล้วสิ่งหนึ่งที่คุณยายพูดแล้วอาตมาจำได้ก็คือ ในตอนที่ ท่านคุณยายประสงค์ได้เข้ารับโล่เนี่ยเขาจะมีห้องรับรองแล้วสมเด็จพระเทพท่านเสด็จมาคุยด้วย แล้วคุณยายท่านบอกว่าสมเด็จพระเทพท่านช่วยให้คุณยายแกก็พูดภาษาชาวบ้านว่าสมเด็จพระเทพ เพิ่นให้คุณยายนี่ช่วยอ่านตัวหนังสือไทยน้อยให้ฟัง อาตมาภาพพระองค์สนเรื่องสนพระทัยในเรื่องศิลปะวัฒนธรรมทุกเรื่อง คุณยายแกจะพูดจนวาระสุดท้ายของชีวิตว่าพระคุณยายนี่แกเคยได้อ่านตัวไทยน้อยนี่ถวายท่าน ในตอนที่ไปรับโล่ท่านก็จะพูดอย่างนั้นแหละมาตลอดจน90กว่าปีท่านก็เสียชีวิต ที่อาตมาพูดทั้งหมดเนี่ย พออาตมาได้รับ นิมนต์มา พูดในเรื่องนี้เนี่ยอาตมาพูดคิดถึงสองคำขึ้นมา ในทางพุทธศาสนาที่เกี่ยวข้องกับจริยศิลป์คือคำว่าเคารพกับอ่อนน้อมถ่อมตน คือชีวิตอาตมาปัจจุบันเนี่ยสัมผัสนักศึกษา ที่เข้าไปเรียนที่วัดชัยศรีเนี่ยเกือบทุกอาทิตย์ และอาทิตย์ละ หลายๆชุดด้วย เราก็จะเห็นวิธีที่นักศึกษาเข้าไปหาแหล่งข้อมูลเข้าไปต่างๆพอมาพูดเรื่องนี้อาตมาก็เลยคิดถึง แล้วก็ผนวกกับที่ทางตอนเช้า มีการทำกิจกรรมการ ทำสีฝุ่นแบบโบราณ แล้วก็ทำพื้นผิว ดินสอพองกาวมะขามดังที่ได้พูดไป มันคือการเข้าไปคืนไปหาคุณค่าบางเรื่อง แล้วมันตรงกับที่ตอนที่อาตมามาวัดชัยศรี วัดชัยศรีเมื่ออาตมามาใหม่ๆเนี่ยมันก็เหมือนที่เรากำลังเข้าไปหาเรื่องสีฝุ่นแบบโบราณ นี่แหละอาตมาก็กลับเข้าไปหาเรื่องเก่าๆของชุมชน ก่อนนี้ มันก็สิมภาพจิตรกรรมมันก็ถูกทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ คนก็ผ่านไปผ่านมา ก็เหมือนเรื่องของ สีฝุ่นเนี่ยไม่ใช่อาจารย์ผ่องเพิ่งมาทำตอนนี้10 กว่าปีที่แล้วอาจารย์ผ่องก็พูดเรื่องนี้กับอาตมาเวลาเอาเด็กไปก็จะไปทำ พื้นผิวให้เด็กแล้วก็ไปทำที่วัดชัยศรีด้วยนะไปกวนเรื่องนี้ไปทำเรื่องนี้ที่วัดชัยศรี อาตมาก็ดูเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างแต่พอจะรู้ว่ามันเป็นของโบราณโบราณ ที่อาตมาพูดมันก็เหมือนกัน อาตมาตอนนั้นก็พยายามที่จะเข้าหาคุณค่าของภาพจิตรกรรมตัวนี้แหละ พยายามที่จะให้รู้ให้ได้ว่าเรื่องคุณค่าในภาพจิตรกรรมตรงนี้มันถูกทำขึ้นมาอย่างไงใน100 กว่าปี และที่สำคัญแม้ปัจจุบันเนี่ยคนในชุมชนสวัสดีของอาตมาเนี่ย คือ วัดอาตมาก็จะอยู่ท้ายหมู่บ้านแล้วก็ถัดไปมันจะเป็นป่าช้า ประมาณสัก800 เมตร แล้วท่านเชื่อไหมว่าแม้ปัจจุบันเนี่ยคนที่ เวลาเราไปเผาศพกลับมาก็จะมาไหว้สิมไหว้ภาพรูปแต้มที่นี่แหละ ทุกคน จนถึงปัจจุบัน ก็ยังทำอย่างนั้นไม่ว่าคนนั้นจะจบป.4 จบปริญญาตรีปริญญาโทด็อกเตอร์คนในชุมชนคุณจะเป็นทหารตำรวจเป็นใครก็ตามก็จะมาทำอย่างนี้ แบบอัตโนมัติแบบที่ทำสืบทอดกันมา ที่สิมแห่งนี้ ที่อาตมามาสนใจก็ตรงประเด็นนี้ว่า ศิลปะอะไรมันดูมันขลังมันทำไมมันยิ่งใหญ่ขนาดทำให้คนหมู่บ้านอาตมานี่ต้องมากราบมาไหว้มานอบน้อมตลอดเวลาจนถึงปัจจุบัน ตอนนั้นเราก็พยายามที่จะหาแล้วอาตมาก็ ตอนแรกก็สนใจแค่สิมแค่โบสถ์ว่ามันเป็นสิมเก่า100 กว่าปี แล้วก็สนใจเอ้ามันเป็นสิมยังไงแล้วมันมีภาพอะไรอาตมาไม่รู้เรื่องเลยนะว่าภาพอะไรตรงนั้นมันคืออะไรก็พยายามที่จะ ถามหาจากคนเฒ่าคนแก่ว่าเอ๊ะมันเป็นเรื่องอะไรคุณยาย มันเป็นสิมแล้วมันมีรูปมีภาพ ยายก็บอกมันเป็นรูปแต้มภาษาเราว่ารูปแต้ม มันเป็นเรื่องอะไร เขาก็บอกคนเฒ่าคนแก่ก็บอกมันเป็นเรื่องภาพจิตรกรรมแล้วมันทำมายังไงมันเป็นรูปแต้มเรื่องศิลป์ใส่แล้วมันถูกทำมายังไงเอ้าหลวงปู่ตัว หลวงปู่อันสาชื่อท่าน ก็100 กว่าปีผ่านมาแล้วล่ะท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่แหละท่านให้เขียนรูปนี้วาดรูปนี้ขึ้นมาเอาช่างล่ะ ช่างก็โน่นนายทองนาย ทิพชามาจากบรบือแล้วก็มามีครอบครัวแล้วก็มาอยู่ที่นี่เลย แล้วก็มี ลูกมีหลานมีอะไรอยู่ที่ สาวัตถีนี่แหละ เขาพูดเอาแล้วทำยังไงตอนทำเพราะว่ามันจะไม่มีชื่อนะ เขาจะไม่เขียนชื่อว่าหลวงปู่สาสร้าง นายทองสร้างมันจะไม่มีชื่อใครเลย ซึ่งมันต่างจากโบสถ์ทุกวันนี้ใส่บานประตูบานเดียว500ยังติดชื่อเลยใช่ไหม แต่นั้นมันไม่มีเลย มันไม่มีชื่อใครเลย มันดูสาธารณะมากเลย แล้วตรงนี้ทำให้อาตมาสร้างวัดแล้วไม่ค่อยจะมีชื่อด้วย เพราะนั้นใครที่จะไปทำบุญวัดชัยศรีก็ขอแสดงความเสียใจตรงที่มันจะไม่มีชื่อ <laughs> มันจะไม่มีชื่อปรากฏอย่างนั้นเพราะบางทีนี่ชื่อคนนี่ใหญ่กว่าชื่อโบสถ์ด้วย <laughs> ได้ซ้ำไป แต่ว่าความยิ่งใหญ่มันไม่ได้อยู่ที่ชื่อ แม้ทุกวันนี้คนก็ยังพูดใครสร้างหลวงปู่สาใครเป็นคนแต้มรูปในทองทิพชา มันปรากฏ คนได้รู้จักหมดเลยทั้งที่มันไม่มีแต่บางทีเขียนชื่อไปอ่ะเขาไม่อ่านเลยก็ได้ซ้ำไป อ่านแล้วก็โอ๊ยไอ้นี่ ยังพูดอีกใช่ไหม แต่ไอ้เนี่ยหลวงปู่สาเนี่ย จะถูกพูดถึงมา100 กว่าปีทุกวันนี้ใครไปศึกษานักศึกษาเวลามาสัมภาษณ์อาตมาก็ต้องบอกว่าหลวงปู่สา ในทองทิพชาพูดอย่างนี้ แล้ววิธีการเขาทำเรื่องศิลปะตรงนี้เขาทำยังไงอันนี้มันเป็นประเด็นที่สำคัญนะ มันมีสองส่วนที่เขาทำขึ้นมาคือเขามีศรัทธามาก่อน เขามีศรัทธากับเรื่องนี้เป็นฐานเลย แล้วเขาก็มีความนิยมชมชอบ ในเรื่องที่เขาทำขึ้นมาในรูปแต้มเนี่ยเป็นประเด็นต่อมา ความมีศรัทธาแล้วความนิยมชมชอบมันถูกสร้างศิลปะตรงนี้ขึ้นมา แต่ว่าวิธีการทำนี่ยิ่งน่าสนใจ คือ หลวงปู่เนี่ย ก็คงคุยกับชาวบ้านว่าเราอยากได้เรื่องสินไซเพราะหลวงปู่ก็เทศก็ ชาวบ้านก็รู้จักคือคน50-60 ปีอาตมาเคยลงพื้นที่กับอาจารย์ทรงวิทย์ถ้าไปถามคนอายุ50 กว่าปีรู้จักบท ที่สาวัตถีตอนนั้นนะเมื่อ 5-6 ปีก่อน อาตมาเกิดอยู่ที่นั่นตอนแรกยังไม่รู้เลยอาจารย์ทรงวิทย์ไปลงแล้ววันพระวันศีลมาจำศีล 40-50 คนมีอายุ50 กว่าปีถามรู้จักสินไซหมดเอ้าพาดบ้านอาตมารู้จักหมดเลยบางคนยังเคยลำเรื่องนี้ด้วยซ้ำไป เพราะนั้น พอหลวงปู่อยากทำเนี่ย หลวงปู่ก็เขียนไม่เป็นชาวบ้านก็รู้เรื่องนี้แต่ว่าแต้มหูปไม่เป็นก็ไปหาช่างมาเพราะการที่จะคนมาแต้มกับของที่ศักดิ์สิทธิ์ในความคิดของชาวบ้านมันก็ต้องดีๆหน่อย ท่านก็ไปได้ช่างนี้แหละในทองนี้มา แต่ในทองนี้ก็คงจะเป็นช่างที่ไม่ได้เข้าใจในลึกซึ้งในเรื่อง ของสินไซเท่ากับหลวงปู่ ก็มีการคุยกันระหว่างช่าง แต้มหูปกับหลวงปู่ถ่ายทอดกัน นานมาก จนช่างนี่เข้าใจ แล้วก็นอกจากหลวงปู่ก็มีชาวบ้าน มาให้ ข้อมูลมาปรึกษาหรือเขาคงทำเป็นเวลานานซึ่งอาตมาก็สันนิษฐานว่าเขาใช้หนังสือเทศหนังสือธรรมนี่แหละเป็นไกด์ไลน์เป็นกัน ซึ่งตรงนี้เนี่ย ทำไมอาตมาภาพต้องมาพูดตรงนี้แล้วมันเกี่ยวข้องกับ จริยศิลป์ตรงนี้ คือในส่วนที่นายทองซึ่งเป็นช่างเนี่ยมาทำเนี่ยนายทองมาด้วยประเด็นคุณธรรมอย่างหนึ่งคือมีความเคารพ เคารพต่อสิมที่นายทองอยากทำ เคารพต่อเรื่องราวเคารพต่อชุมชนเคารพต่อพระพุทธศาสนา นายทองนี่เข้าใจเลยว่าหลวงปู่เนี่ยอยากเขียนเรื่องนี้บนสิมซึ่งชาวบ้านให้ความศรัทธาสำคัญเนี่ย มันเป็นสิ่งที่นายทองได้ตระหนัก ในความเคารพแทนที่นายทองจะเข้ามาแบบอ้าวผมจะเขียนแบบนี้ผมจะวาดแบบนี้ผมสีแต้มแบบนี้ ผมก็เรียนมาแบบผมจะทำไม่ใช่ นายทองเนี่ยมาคุยกับหลวงปู่จนเข้าใจว่าหลวงปู่นี่อยากได้อะไรส่วนหลวงปู่ก็พยายามที่จะอธิบายให้นายทองเนี่ยเข้าใจ แล้วก็มีชาวบ้านมาให้ข้อมูลต่างๆมันเป็นความคิดในเชิงศิลปะซึ่งมีความเคารพระหว่างพระ กับช่าง แต้มกับชาวบ้าน กับเรื่องราว ต่างๆที่เขาทำขึ้นมา ที่อาตมาบอกมันไม่มีชื่อมันไม่มีชื่ออยู่แล้วเพราะเขาร่วมมันทำจะไปเขียนชื่อใครทั้งหมู่บ้านมันไม่เต็มหมดเลย คือเขาเข้าใจเต็มที่ว่าเขาร่วมกันทำ มันเป็นพื้นที่สาธารณะ ที่ชัดเจนที่สุดเลย เขาไม่อยากเป็นเจ้าของ เพราะเขารู้ว่าเขาเป็นเจ้าของ อยู่แล้วเห็นไหม ก็เหมือนใครเนี่ย โยมโทษนะมีเป็นสามีภรรยากันถ้าไม่แน่ใจว่าเขาเป็นภรรยามันต้องไปเขียนชื่อใส่ใช่ไหม เนี่ยเป็นภรรยาผมแต่เราแน่ใจไง ว่าเขาเป็นภรรยาเป็นเราก็ไม่ต้องไปทำใส่ คนที่เขาทำชาวบ้านที่ทำในสมัยก่อนนี่เขามีความเป็นเจ้าของเข้าใจในตัวนั้นนี่ชัดเจนมาก แต่นายทองก็มี ความเคารพ ที่เขา ทำเรื่องนี้ขึ้นมามีความเคารพมาก แล้วประการที่สำคัญคือมีความอ่อนน้อมถ่อมตน อันนี้อาตมาภาพว่ามันเป็นประเด็นจริยะ ที่สำคัญของคนทำงานทุกอาจจะทุกวิชา เพราะว่า คำว่าอ่อนน้อมคือนายทองรู้สึกว่าตัวเองเนี่ย ไม่ได้เก่งซะทีเดียวไม่ได้เต็มไม่ได้มีไม่ใช่เป็นคนสมบูรณ์แบบยังมีข้อบกพร่องอยู่ ในเรื่องที่นายทองจะเขียน นายทองก็พยายามที่จะหาเรื่องนี้จากหลวงปู่บ้าง จากชาวบ้านบ้างจากเรื่องราวใกล้ตัวในชุมชนบ้าง เพราะนายทองมีความอ่อนน้อมถ่อมตนที่จะทำเรื่องนี้ ถ้าสมมุตินายทองจ้างผมมาให้ผมมาเขียน ขอให้ผมมาเขียนผมก็ต้องเขียนตามรูปแบบที่ผมจะเขียน ด้วยอหังการของเขาว่า ผมก็จะเขียนอย่างนี้จะเอาไม่เอาแต่ไม่ใช่ ช่างเขียนอย่างในทองนี่ไม่ใช่มาก็ถามหลวงปู่ว่าหลวงปู่จะเอายังไงเรื่องนี้มันเป็นยังไงครับช่วยบอกหน่อยหลวงปู่อยากนำเสนอแบบไหนแบบหนังสือเทศของหลวงปู่เหรอชาวบ้านเขาชอบยังไง ทุกอย่างในทองเนี่ย เข้าใจ เลือดอาตมาภาพว่าความเข้าใจของในทองนี่จนแกมีภรรยาอยู่ที่สาวัตถีแล้วแต่งงานมีลูกมีหลานแกคงจะเข้าถึงมากๆด้วย ถึงความเป็นชุมชนอะไรต่างๆอันนี้อาตมาก็พูดเพิ่มเติมไม่เฉย เพราะฉะนั้น ที่อาตมาเล่าเรื่องยายประสงค์กับสมเด็จพระเทพ มันก็เหมือนกรณีของนายทอง สมเด็จพระเทพท่านที่จะมองคุณยายประสงค์ของอาตมาไปจากบ้านนอกตอกตอกแตกแตกเป็นหมอลำ มากะโหลอาตมาเป็นเด็กเคยไปเปิด ไปปลายของแกเนี่ย แต่พระองค์ก็ทรงถาม คุณยายประสงค์ว่าลำยังไงแล้วใช้อะไรเขียนในสมัยคุณยายเขายังเรียนตัวไทยน้อยอยู่ตามวัด คุณยายเขียนกลอนลำด้วยตัวไทยน้อยแรกๆก็มี เพราะฉะนั้นสมเด็จท่านก็ถาม <laughs> ตอนที่เขียนน่ะคุณยายเขียนกลอนยังไง นี่แสดงว่า พระองค์ทรงมีความถ่อมตนใน เรื่องนี้ ว่าพระองค์เนี่ยต้องการที่จะรู้จักคุณยายประสงค์ของอาตมา แล้วมันทำให้คุณยายประสงค์ประทับใจ อย่างไม่รู้ลืมจนวาระสุดท้ายของชีวิตคุณยายก็ยังพูดเรื่องนี้อยู่ มันก็เหมือน ฮูปแต้มที่สิมวัดที่ชาวบ้านทำไมประทับใจ เพราะชาวบ้าน ได้ มีส่วนได้มี กับนายทองซึ่งเป็นช่างแต้ม ใช่ไหม ชาวบ้านมีส่วนที่จะให้ข้อมูลมีส่วนที่จะให้ ต่างๆกับนายทองช่างแต้ม ก็เลยรู้สึกประทับใจ รู้สึกว่าของอันนี้มันมีคุณค่า เพราะมันตรงกับที่เขาต้องการ มันถึงใจถ้าพูดของเราว่ามันถึงใจ เพราะนั้นความเคารพก็คือการรู้คุณค่า อาตมาการรู้คุณค่าของสิ่งนั้นๆแล้วความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ย มันเป็นของที่ เป็นคุณธรรมที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะในระดับบุคคลเนี่ยอาตมาว่าความเคารพความอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยจะทำให้บุคคลนั้นสูงขึ้นเรื่อยๆความเคารพความอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างตัวบุคคลก็จะทำได้รับความเชื่อถือ และถ้าในระดับสังคม สังคมของเราก็จะมีสันติสุขถ้ามีความเคารพมีความอ่อนน้อมถ่อมตนพูดคุยกัน เหมือนกับกรณีที่อาตมาภาพนำเรื่องของชุมชน สวัสดีฮูปแต้มเรื่องในทอง พยายามที่จะไม่หักหาน แม้แต่ในความคิด ก็พยายามที่จะ มีความเคารพมีความอ่อนน้อมถ่อมตน เพราะนั้นศิลปะ ที่อาตมา ได้เห็น จึงเป็นศิลปะ ที่อาตมาคิดว่า เคยพูดอาตมาก็พูดหลายครั้งนี่มันเป็นศิลปะแห่งความเคารพและอ่อนน้อมถ่อมตน มันจึงเป็นศิลปะที่มีคุณค่าอยู่เสมอ เพราะนั้น ในการที่ คงพอเวลาแล้วนะ ที่ในวันนี้อาตมาภาพได้มีโอกาสมาพูดคุย ก็บอกว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม แล้วก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจทั้งใน ส่วนภาคเช้าที่อาตมาภาพ คิดว่าจะพยายามมาร่วม แต่ก็ไม่ได้มา เพราะอยากระลึกความหลังเรื่อง กาว ดินสอพองกับ มะขาม <laughs> มะขามอยู่ก็ขอท้ายแล้วก็ต้องขออนุโมทนากับกลุ่มจิตรกรไทยก็มีหลายๆท่านหลายๆอาจารย์ที่ได้มาในครั้งนี้ อาตมาคิดว่าเรื่องที่อาตมามาเล่าก็คงเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์ในเชิงศิลปะก็ดี ในเชิงที่เราจะร่วมกันสร้างสรรค์ ให้เกิดประโยชน์ต่อไปในอนาคตก็ท้ายที่สุดแล้วอาตมาภาพก็ต้องขอ อนุโมทนากับกลุ่มจิตรกรไทยและผู้มีส่วนร่วมทั้งหอศิลปะวัฒนธรรมของมหาลัยขอนแก่น ผู้เจ้าหน้าที่ผู้มีส่วนร่วมต่างๆที่ทำให้เกิดนิทรรศการ ทำให้เกิดกิจกรรมที่ดีๆในเชิงศิลปะ เกิดขึ้นที่นี่ก็ขอให้ทุกท่านได้มีความสุขความเจริญ ประสบความสำเร็จในหน้าที่ในชีวิตตลอดไปขอเจริญพรและขออนุโมทนา